จะไม่พูดถึงการ์ตูนจากญี่ปุ่นเลยก็ไม่สมบูรณ์ก็ต้องถึงตัวนี้ครับ Hello Kitty นั่นเองนะครับแหมปีนี้ก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะโอ้โห Hello Kitty อายุเยอะกว่าเราอยู่นะ Hello Kitty เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแล้วตอนนั้นก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยแต่เดิมเนี่ยเขากลุ่มเป้าหมายคือเด็กเล็กนะ แต่ทำไปทำมาเนี่ยทั้งเด็กโตผู้ใหญ่เนี่ยก็ต่างชื่นชอบ Hello Kitty กันหมดเลยนะครับ ซึ่งการประเมินในปี สองพันสิบสี่ ก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วตอนที่ Hello Kitty อายุ สี่สิบ ปีเนี่ย เขาประเมินกันว่าแต่ละปีเนี่ย Hello Kitty เนี่ยสร้างมูลค่าให้กับ Sanrio ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตของ Hello Kitty เนี่ย ปีละนะครับ แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะโอ้โห ซึ่งมากกว่าการประเมินเมื่อ สิบ ปีก่อนหน้านั้นเนี่ย ห้าพัน ล้านนี่เป็น แปดพัน ล้านเชื่อว่าปีนี้ครบรอบห้าสิบ ปีน่าการประเมินน่าจะเพิ่มอาจจะทะลุเป็นหมื่นล้านต่อปีได้เลยนะฮะ Hello Kitty ก็ไม่รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมนะครับซึ่งข่าวที่อ้างเนี่ยเขาบอกว่า Hello Kitty เนี่ยมีคู่รักเป็นผู้หญิงนะครับอ่าซะอย่างนั้นนะฮะนี่ Hello Kitty จะ woke เหมือนดิสนีย์หรือเปล่านะฮะอ่านี่เขาแชร์กันเลยนะคนไหนหลายคนอาจจะแยกไม่ออกว่าตรงอันไหนคือ Hello Kitty อันไหนคือแฟนเขานะครับ Hello Kitty เนี่ยเอกลักษณ์ก็คือจะมีโบนะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนเขาก็คือจะมีผมนั่นเองนะอย่างรูปกลางที่ใส่สูทเนี่ยก็ดูเป็นผู้ชายนะแต่ถ้ารูปซ้ายเนี่ยที่แต่งเป็นเอี้ยมแล้วขาสั้นเนี่ยก็ดูไม่ออกนะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ อ่านี่เขาอ้างเลยนะ อ่าเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า Hello Kitty เนี่ยคบกับผู้หญิงนะครับอ่าเขาบอกคน แฟนเนี่ยชื่อเดียแดเนียลนะฮะ อ่าก็ไม่ใช่แมวแต่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับกลายไปซะอย่างนั้นไปนะ อ่า นี่ครับ จะแยกกันออกไหมอันไหนคือ Hello Kitty อันไหนคือ Dear Daniel นะก็อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็น Hello Kitty ก็คือมีโบนั่นเองนะถ้าเป็นแฟนของเขาเนี่ยมีผมนะครับนอกนั้นก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ที่ต่างก็คือชุดนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ชุดที่แบบไม่ค่อยเป็นผู้ชายเท่าไหร่เป็นชุดธรรมดาเนี่ยก็ดูเหมือนผู้หญิงเหมือนกันเลยเป็นที่มาเหมือนคนอาจจะเข้าใจผิดว่า Hello Kitty แฟนของเธอเป็นผู้หญิงนะครับ เออซึ่ง เหตุผลเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแปลกใจอะไรก่อนว่า Hello Kitty คบกับผู้หญิงหรือ Hello Kitty มีแฟนนะเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันคือ Hello Kitty เนี่ยไม่มีปากนะแล้วจะจีบกันยังไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ต้องบอกเลยว่าเหตุผลที่ Hello Kitty ต้องมีแฟนเนี่ยนะครับมันมาจากแรงบันดาลใจจากไอดอลของ ญี่ปุ่นนะวงการ J-pop ยุค เก้าสิบ เธอคนนั้นก็คือคนนี้ครับนามิโอมุโระนั่นเองนะครับ ราชินี J-pop ยุค เก้าสิบ นะซึ่งยูโกะยามากุจิหัวหน้าทีมออกแบบของ Sanrio เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เลยนะ คือดีแดเนียลเนี่ย เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็หมายหมายความว่าคิด Hello Kitty นี่คบเด็กนะเพราะว่า Hello Kitty เนี่ย อายุห้าสิบปีแล้วแต่ลีแดเนียลเนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ก็อายุแค่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเองนะ อ่า อ่าก็ไม่เป็นไรแต่เหตุผลสำคัญว่าทำไม Hello Kitty ถึงเป็นโสดก่อนหน้านั้นทำไมถึงต้องมีแฟนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะทางยูโกะยามากุจิก็บอกเลยเป็นเพราะเธอคนนี้นั่นเองนามิเอะโอมุโระนะ คือต้องบอกเลยว่ากฎเหล็กของไอดอลนะไม่ว่าจะเป็นยุคนี้หรือว่าจุดอดีตเนี่ยก็คือการห้ามเปิดตัวแฟนนั่นเองนะครับ แม้แต่ยุคนี้ก็ยังมีอยู่นะแม้จะ เปิดกันมากแล้วก็ตามอย่างสิบปีก่อนเนี้ย เอ เค บี สี่สิบแปด นะครับไอดอลดังของญี่ปุ่นมีคนหนึ่งมีข่าวว่าคบกับผู้ชายถึงขนาดต้องโกนหัวขอโทษเลยนะแล้วถูกลดขั้นกลายเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นไอดอลฝึกหัดไปเลยนะคือแบบซีเรียสมากโดยเฉพาะในญี่ปุ่นนะแล้วนึกดูยุคเก้าสิบจะขนาดไหน แต่เธอคนนี้ครับนามิโอมุโระเนี่ยเป็นผู้ที่แบบแหกกฎเลยนะ คือเธอเนี่ยเข้าวงการปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เป็นข่าวดังไปทั่วเกาะญี่ปุ่นก็คือเธอประกาศคบ ไอดอลอีกคนเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งนอกจากนั้นไม่พอจะประกาศสละโสดแล้วก็ตั้งครรภ์ด้วยนะครับเรียกว่าโอ้โหมาแบบต่อเนื่องจริงๆ ซึ่ง ตอนนั้นเธอมีเพลงดังชื่อว่า Can You Celebrate ก็คือเป็นเหมือนกันว่า ถ้าคุณรักฉันเนี่ยฉันมีข่าวนี้ขึ้นมาคุณ แสดงความยินดีกับฉันได้ไหม อันนี้กลายเป็นอะไรที่เป็นธีมของ เรื่องนั้นเลยนะเป็นข่าวใหญ่ของปีนั้นเลยนะ กลายเป็นเหมาะกันว่าเป็นการสร้างมุมมองใหม่ระดับของไอดอลนะว่าไม่จำเป็นว่าต้องเก็บเรื่องความสัมพันธ์เป็น เรื่องของส่วนตัวอีกต่อไปสามารถเปิดเผยได้นะทางยูโกะยามากุจิก็เลยเอาแรงบันดาลใจเนี้ยไป สร้างแฟนหนุ่มให้กับทาง Hello Kitty ในสองปีต่อมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ อ่า แต่คำถามก็คือ ดีแดเนียลเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะดูอย่างเงี้ยก็ดูไม่ออกนะสำหรับเรานะคนนอกนะก็ดูไม่ออกเหมือนกัน ถามว่าเอ๊ะดูจากชื่อไงแดเนียลเนี่ยก็ชื่อผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่นะถ้าพูดถึงเทเลอร์เงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยชื่อผู้ชายแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้พูดถึงเทเลอร์คนก็นึกถึงสาวผมบลอนด์นะ ที่ร้องเพลงที่ดังที่สุดในโลกตอนนี้หรืออย่างบิลลี่อ่ะ บิลลี่เมื่อก่อนก็ชื่อผู้ชายเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงบิลลี่ก็นึกถึงสาวผมเขียวนะ ที่โด่งดังทั่วโลกไปเหมือนกันหรือแม้แต่แดเนียลเองนะครับถ้าวงการเคป๊อปแดเนียลนึกถึงใคร ก็แดเนียลนิวจีนั่นเองก็ไอดอลที่ดังที่สุดของเคป๊อปตอนนี้เหมือนกัน ดังนั้นชื่อเนี่ยก็อาจจะบอกไม่ได้แต่ที่ที่ตรวจสอบได้ชัดเจนและตอบทุกคำถามได้ดีที่สุดก็คือไปที่เว็บไซต์ของ Sanrio นั่นเองเขามีประวัตินะ เดียแดเนียลเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เนี่ยครับใน gender ชัดเจนครับ boys ผู้ชายนะครับอ่า เนี่ยชัดเจนครับดีแดเนียลเป็นผู้ชายนะแล้วไม่มีประวัติว่ามีการแปลงเพศเปลี่ยนเพศตัวละครแต่อย่างใดดังนั้น ที่บอกว่า Hello Kitty คบผู้หญิงเป็นแฟนไม่ใช่นะครับตัวละครตัวนี้แม้ว่าคุณจะมองว่าเขาน่ารักอย่างไรเขาก็เป็นผู้ชายผู้ชายก็น่ารักได้นะ <laughs> นี่ครับประวัติเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่า birthplace คือลอนดอนก็เมืองเดียวกับ Hello Kitty นะครับ แล้วไอ้ข่าวลือนี้มาจากไหนที่ว่า Hello Kitty เนี่ยคบกับผู้หญิง ก็มาจากเว็บไซต์นี้ครับอ่า News Nation New Nation นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการล้อเลียนเหมือนกันนะครับอ่าหลายคนเนี่ย stolen satire เล่นงานหมดเลยนะคือเอาไปแชร์โดยไม่บอกว่าที่มาเนี่ยมาจากการล้อเลียนและที่สำคัญคืออันนี้ทาง Snoop เขาไปตรวจสอบข่าวเนี้ยข่าวล้อเลียนอันเนี้ยมันออกมาปี สองพันสิบสี่ ซึ่งมันปีนั้นมีความสำคัญกับ Hello Kitty คือเป็นปีที่ Hello Kitty ครบรอบ สี่สิบ ปีพอดีแล้วก็มีการจัดงานหลายๆอย่างนั้นนิทรรศการนะครับแต่ก็มีข่าวดังมากตอนนั้นก็คือมีการบอกว่า Hello Kitty ไม่ใช่แมวฮะอันนี้คือช็อกยิ่งกว่า Hello Kitty มีแฟนผู้หญิงอีกนะที่เราเห็นเนี่ยมีหนวดมีหูแบบเนี้ยตกลง Hello Kitty ไม่ใช่แมวนี่คือยืนยันมาจากทาง Sanrio ตอนนั้นเลยนะครับ Hello Kitty ไม่ใช่แมว Never have been company say ตอนนั้นก็ตอนนั้นผมก็เป็นทำข่าวก็เล่นข่าวนี้เหมือนกันเพราะข่าวต่างประเทศทั่วทุกสำนักเล่นกันหมดเลย Hello Kitty ไม่ใช่แมวนะครับเออคนก็เลยไปแชร์กันใหญ่เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า Hello Kitty ไม่เคยคลานสี่ขาถ้าเป็นแมวก็ต้องคลานสี่ขาสินะก็บอก Hello Kitty คือ a girl นะฮะเดี๋ยวดูประวัตินี่ a girl นะเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ที่ลอนดอนนะครับอ่าเนี่ยเขาบอกแบบนี้คือพอมีข่าวอย่างนี้ออกมาคนก็ไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับ Hello Kitty ไม่ใช่แมวใช่ไหมแปลว่า Hello Kitty เป็นคนอันนี้ทางบริษัทก็ออกมาบอกอีกไม่ใช่เหมือนกันอ้าวแล้วตกลงเป็นอะไรคนก็ไม่ใช่แมวก็ไม่ใช่นะทาง Sanrio ก็เลยบอกอธิบายว่า Hello Kitty คือรูปแบบหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่ามนุษยรูปนิยมครับอ่ามันคือการเอานำลักษณะท่าทางของมนุษย์ไปใช้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เช่นสัตว์นั่นเองนะอันนี้ไม่ต่างกันเลยมิกกี้เมาส์นะมิกกี้เมาส์ก็ไม่ใช่หนูไม่ใช่คนก็คือเป็นสิ่งที่อ่าความเป็นมนุษย์และสัตว์เนี่ยเอามารวมกันนั่นเองครับถ้าจะบอกว่าเทียบกับอะไรก็คือเหมือนกับว่า iPhone ไม่ใช่มือถือนะ iPhone คือนวัตกรรม Tesla ไม่ใช่รถไฟฟ้า Tesla คือนวัตกรรมเช่นเดียวกัน Hello Kitty ไม่ใช่แมวไม่ใช่คน Hello Kitty คือ Hello Kitty เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาอธิบายมานะก็ไม่รู้ว่าพอครบรอบห้าสิบปีในปีนี้จะมีข่าวอะไรอีกนะไม่รู้ว่าที่เขาทำเนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมท นิทรรศการสี่สิบปี Hello Kitty หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมามุกอะไรนะ Hello Kitty ไม่ใช่อะไรอีกหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สรุปข่าวนี้ก่อนก็คล้ายๆกันก็คือที่บอกว่า
ครับ
Hello Kitty มีแฟนเป็นผู้หญิงเนี่ยที่มาของข่าวเนี่ยก็คือเป็นการเรียกว่าข่าวปลอมอ่าเป็นข่าวล้อเลียนนะครับแต่คนเนี่ยเอาไป stolen satire คือเอาข่าวล้อเลียนเนี่ยไปแชร์ต่อโดยไม่บอกที่มาก็เกิดเกิดความเข้าใจผิดนะซึ่งข้อมูลของ Sanrio ยืนยันชัดเจนว่า Dear Daniel นะครับคนที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแฟนของ Hello Kitty เป็นเด็กผู้ชายตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่เขาอ้างกันแต่อย่างใดนะครับคือต้องบอกเลยว่าทุกหลายๆเรื่องวันนี้นะครับมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า stolen satire หมดเลยนะฮะคือคือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแต่เรื่องการ์ตูนนะผลกระทบจาก
ครับ
stolen satire เนี่ยมันเรื่องอะไรก็ได้นะครับใช่ไหมคุณโย
ใช่ครับ ก็เรื่อง
อืม
เรื่องการล้อเลียนบางทีเนี่ย บางทีเป็นการล้อเลียนแบบว่า ล้อเลียนสนุก ๆ นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็หลุดออกมานอกบริบท ในไทยเราไม่ค่อยเห็นที่ล้อเลียนเป็นข่าวแบบจริง
อืม
ๆ จัง ๆ เหมือนเมืองนอกนะ
อาใช่
เว็บ
ๆ
จะมีนิตยสาร มีเว็บไซต์แบบ The The Onion นะครับ มีเว็บไซต์ที่เขาทำแบบล้อเลียนโดยเฉพาะ แล้วก็คนอ่านน่ะก็จะแยกแยะได้ คือสมัยก่อนสื่อมันจะรวมอยู่ในฉบับเดียว เช่น ถ้าเป็นแมกาซีนล้อเลียน มันก็จะเป็นล้อเลียนทั้งเล่ม
อืม
นะครับ แล้วล้อเลียนทั้งเล่มน่ะ
เพี้ยน
มันไม่
อะไร เงี้ยสมัยผมนะ
มันไม่ มันไม่มีทางหลุดออกนอกบริบท ใช่ อืม มันไม่มีทางหลุดออกนอกบริบทนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ชิ้นข้อมูลต่าง ๆ มันแพร่กระจายเนาะ มันสามารถจะฉีกออกไป ตัดเป็นแค่ส่วนเดียวไปแชร์ใน LINE นะครับ
อืม
ก็จะเห็นหลายข่าวเลยนะครับที่เป็นลักษณะว่าพอไปดูต้นทางเนี่ย ต้นตอมันคือข่าวล้อเลียนนะครับ
อืม
จนหลายคนก็ไปตั้งคำถามกับข่าวล้อเลียนอีกว่า เอ๊ะ เหมาะสมไหมนะครับที่จะทำข่าวล้อเลียนพวกนี้ เพราะว่ามันเสี่ยงทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ ตามทฤษฎี
ครับ
ตามทฤษฎีเลยนะครับของเรื่อง Information Disorder หรือแบบเรื่องข่าวปลอมเนี่ย หนึ่งในสิ่งที่สร้างความเข้าใจผิด ก็คือเรื่องล้อเลียนนี่แหละ ดังนั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าล้อเลียนเนี่ยนะครับ ล้อเลียนที่ดูเป็นล้อเลียนอยู่วันยังค่ำ ก็คือ เช่น อาจจะมีเขียนกำกับไว้เลย ดูแล้วก็รู้ตลก ๆ ไปนะครับ ก็อันเนี้ยก็ยังเป็นล้อเลียนอยู่ ก็อาจจะพอทำได้นะครับ พอรับได้ แต่ว่าการล้อเลียนที่ถูกดึงออกนอกบริบท มันสามารถจะกลายเป็นข้อมูลเท็จที่หลอกลวงคนอื่น ทำให้เกิดความเข้า เข้าใจผิดได้นะครับ ใหญ่ ๆเลยตอนโควิด
อืม
จะมีเหมือนกับว่า เอ่อ ตอนโควิดเนี่ยจะมีข่าวล้อเลียนออกมาจากเว็บ The Onion ที่บอกว่าต่อไปเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนโควิดทุกอาทิตย์ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทุกสัปดาห์
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
อืม
เป็น เป็นเรื่องที่คนแตกตื่นตกใจกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่อง อ่า เป็นข่าวล้อเลียนเท่านั้นนะครับ